ปล่อยตัว เอานอนตะแคง เหล่าเอวจังหน่อยเด้อหมอกด งออันนี้ไปงอ เอออันนี้ตรงมานี่เอออันนี้งอไป ปล่อยตัว ปล่อยตัวลงไปเลยเอาอันนี้ขึ้น บ่เอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นไปสูงๆเออ นั่นแหละมันจังบ่ขาด ปล่อยตัว ปล่อยตัวอีก ปล่อยตัวอีก เอาอีกข้างนึง ค่อยๆ หลายขออยู่ได้ของเจ้า ปุดปุดเลย อ้าวนอนหงาย เอาใส่เลย อื้อหือ ข้างนี้มันติดด้วยนี่ เห็นบ่
เดี๋ยวมัน ขาแขนนี่ปีกายนะ
ชาพร้อมปวดพร้อม
ครับ
ยกบ่ได้บ่สุดพร้อม
แม่น ยกหยังอันตักน้ำล้างดากล้างคนก็ยังบ่ได้ไหมปีกายนั่นน่ะ
ปล่อยตัว
เดี๋ยวไปบือน้ำหนึ่งว่ามัน10เที่ยว ปีกายน่ะ
ปล่อยตัวครับ เจ็บหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับ
มาหนูบอก คุณนะมันตก ปล่อยตัวเด้อปล่อยไงเจ็บหน่อยนึงเจ็บหน่อยนึงครับ บอกไว้